ฟัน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 ศัตรูไม่สู้เหรอเนี่ยเฮ้ยเขาสู้เขาสู้ท่านผู้ชมเฮ้ยโดดก่อนโดดหนีโอ้ยโดดหนีก่อนโดดหนีเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอ้โหโดนแล้วผมโดนท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็กำลังฝึกเล่นอยู่เหมือนกันยิง คลิกเมาส์แล้วก็ยิง ยิงโอ้โหมันอยู่นะฮะท่านผู้ชมเจอศัตรูโอ้โหโดนระเบิดใครปาระเบิดใส่เรายิงโอ้โหแม่นมากครับเราเป็นพระเอกครับเจอเราเจอศัตรูยิงโอ้โหมันยิง เราหันเมาส์ให้ตรงหันเมาส์ให้ตรงโดน โอ้โหเพื่อนเราไม่ช่วยเลยอะ วิ่งอย่างเดียวเลยนะเพื่อนไม่ยิงบ้างเหรอ โอเคตอนนี้เราอยู่ในป่าลึกนะครับ ก็ โอ้โหภาพสวยจริงๆเลยอะ หน้าเรายิงโอ้โหไม่โดนไม่โดนท่านผู้ชมโอ้โหมันเหมือนกันนะเนี่ยเราต้องสู้แล้วแบบนี้เราต้องสู้แล้วโอ้โหโอ้โหโดนโดน ยิง ศัตรูยิงระเบิดเรามีธนูอันเดียวจะสู้ได้ไงฮะรีบวิ่งเถอะเดี๋ยวม้าเราตาย ม้าเราเจ็บหนักแล้วครับขาจะหักแล้วม้าเราโอ้โหหักจริงด้วยครับเป็นไปตามคาด ลูกผมโอ้โห ลูกผมเป็นไรไหมลูก โอ้ยทำลูกกูเจ็บเหรอใช่ไหม ไอ้สัตว์มึงนี่เหี้ยจริง ทำลูกกูมึงต้องเจ็บมากกว่าลูกกู10 เท่า เฮ้ยน่ากลัวมากเลยท่านผู้ชมทำไมหน้ามันดูทุเรศแบบนี้เนี่ยฮะ ชื่ออะไรวะเนี่ย The What King ใจเย็น ช่วยปกป้องลูกกูด้วยนะเพื่อน ข้าไม่ยอมให้เองมาทำลูกข้าหรอก กด spacebar and skip The Road in มาสู้กัน มาฟันดาบกันสวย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  สวยจะตายแล้วจะตายแล้ว F คืออะไรกด F ดู F คือท่ายากนะครับ เฮ้ยเจอศัตรูที่โหดขึ้นครับท่านผู้ชมตัวใหญ่ขึ้นนะศัตรูตัวใหญ่ ฟัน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  ตัว F ทีนี้ F ท่าไม้ตาย โอเคตายโอ้มาแล้วทีนี้เขาสู้แล้วฟันโอ้โหมา มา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 ดิมาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ มามามาโอ้โหกด Q รัวๆเขาสู้เขาสู้เขาสู้ เออสวยโอ้ศัตรูเข้ามาแล้วท่านผู้ชมเราต้องเอาหน้าฮานก่อน ฟัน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 ศัตรูไม่สู้เหรอเนี่ยเฮ้ยเขาสู้เขาสู้ท่านผู้ชมเฮ้ยโดดก่อนโดดหนีโอ้ยโดดหนีก่อนโดดหนีเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอ้โหโดนแล้วผมโดนท่านผู้ชม รีบวิ่งก่อน damage มันแรงมากเลย เดี๋ยวแอบหลังนี้ก่อนมา เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตายเลยผมเกือบตายแล้วโดดหนีก่อนโดดหนีโดดหนีก่อนโดดหนีก่อนท่านผู้ชมมันฟันรัวเลย เอาตัวกดบ้างสู้บ้าง ป้องกันตัว E อ๋อเนี่ยคือป้องกันโอ้โหป้องกันแต่ป้องกันไม่อยู่แล้วครับมีดมันใหญ่เกินครับ โอ้โหสู้ไม่ได้แบบนี้สู้ไม่ได้ท่านผู้ชมดูท่ามันดิ เล่นท่ายากโอ้โหโดนเลยผมหายตัวได้ด้วยโอ้โหพลังมันอะไรของมันเนี่ยเฮ้ยพลังมันโหดมากเลยท่านผู้ชมโอ้โหดูพลังของมัน มันจะโหดอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้โหดูตัว E ต้องสู้แล้วท่านผู้ชมไม่สู้ก็ตายแล้วตัว E สวยไม่สู้ก็ตายไม่สู้เราตายตัว E E คือป้องกันจะป้องกันอยู่ไหมเอาลองดูโอ้โหโดนเต็มเต็ม จะป้องกันอยู่ไหมไม่อยู่แล้วนะแบบนี้ มากดตัว R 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 สู้สู้เขาเจ็บหนักเหมือนกัน สวยกระโดดแล้วก็ตัว R กระโดดแล้ว R จะโอ้โหโดนผมโดนยับเลย ตอนนี้ผมโดนฟันยับเลยหนีก่อนหนีก่อนใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ โอ้โหสู้ยากแล้วท่านผู้ชม ตัว E ตัว E คือหลบโอเคเขาเจ็บหนักแล้วเลือดเขายังเยอะกว่าเราอีก โดดหนีก่อนโดดหนี โอ้โหพลังของเขาเนี่ยยิงเราไม่ยั้งเลยดูดิเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น เฮ้ยใจเย็น โหดใช่ไหมโอ้โหสวยสวยสวยเฮ้ยผมโดนฟันท่านผู้ชมตัว E ก่อน ตัว F ตัว F ตัว F เออถ้าไม่ตายสวย สวยสวยน่าจะไม่รอดแล้วเขาน่าจะไม่รอดแล้ว โอเคเราชนะแล้วพาลูกหนีก่อน มันคือสัตว์ประหลาดอะไรเนี่ย แมงวีเข้าหูเฮ้ยมันยังไม่ตายอีกโดนแมงวีเข้าหูแล้วลืมตามาอีก อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตัว R คืออะไรเนี่ย R คือ ไม่เข้าใจเหมือนกันตัว confirm confirm ก่อนโอเค ไปกันต่อครับไปกันต่อ คืออะไรครับ ตัว R อ่ะตามด้วย R R speed ไปเลยอ๋อ speed เร็วสุดก็คือ 3.0 ครับ เราไม่อยากดูครับมันเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนเกมที่มีเรื่องราวของเขานะครับ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมอ่านไม่ออกเลยถ้าจะให้ผมแปลเนี่ยอย่าดีกว่าครับเดี๋ยวมันนะครับ แต่เหมือนในตัวเกมจะพูดภาษาจีนนะครับ เหมือนพระเอกมีลูกนะครับ แล้วก็กำลังฝึกสอนลูกให้ฟันดาบหรือเปล่า body เปลี่ยนได้ไหม body ไม่ได้ใช่ไหม อ่ะกด spacebar ไปโอ้ยเลือกชุดได้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าผมควรเลือกชุดไหนดี confirm customization and proceed to next sleep ครับผม นะครับ sleep คือนอนหรือเปล่าวะมั่วแล้วเนี่ย ถ้าเราจะกอเนี่ยเราต้องกดตัว R เปล่า อ๋อนี่มันไม่กอแล้วเจอนินจานินจาในป่าลึกครับ มาดิ โอ้โหดาบแกช่างยาวจริงแกต้องการอะไรแกจะฆ่าลูกฉันทำไมลูกฉันไม่ทำอะไรให้แกฮะมันจะฆ่าลูกเราเราต้องฆ่ามันครับท่านผู้ชมไม่นั้นมันจะทำร้ายลูกเรามาชุดผมเท่มากเลย ชุดพระเอกครับผม อันนี้คือไม่ใช่ผมสู้เองนะครับเกมมันรันไปให้นะครับตอนนี้ผมไม่ได้กดเองอะไรเองนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ ผมว่าเกมแบบเนี้ยสำหรับคนใจร้อนไม่เหมาะนะคนที่แบบอยากลุยเลยอะไรเลยเราต้องมันเหมาะกับคนที่ใจเย็นแล้วก็ชอบที่เป็นเรื่องเป็นราวอะประมาณนั้นนะ กด spacebar space enter enter and เจียงอะไรเนี่ย อ๋อเราต้องตั้งชื่อครับมา โอเคได้แล้วครับ กว่าจะเปลี่ยนชื่อได้เนี่ยนานมากเลยเมื่อกี้อ๋อเนี่ยเขาเจอชื่อแล้วเห็นชื่อแล้วเมื่อกี้ครับ เขาเอาชื่อผมไป เขาหมายหัวผมจะพาเพื่อนบุกมาเฮ้ย ผมเป็นลมเลยครับ อ๋อโดนอะไรโดนอาวุธของเขาเหรอ โดนอะไร โอ้โหโดนหน้าอกเหรอไม่ใช่ดูผิดครับโดนอะไร
Hey, hey, you, come on, wake up!
เฮ้ยมี ผู้หญิงมาปลุกเรา รีบตื่นเลยตื่นเลยถ้าแบบนี้รีบรีบเลย
You promised we'd go to the general shrine.
คนสวยปลุกขนาดนี้ยังหลับอีกเหรอ
Then you fell asleep.
Then feel asleep แปลว่าคุณนอนทำไมตรงนี้
Man in Black? Is he one of those great swordsmen?
Man in Black คุณเจอนินจาเหรอ
Where? Where is he?
It's gone.
เขาไปแล้วอะไรเนี่ ย
The jade pendant. But he didn't hurt me.
He took but he this hurts me.
Hey,
Hey
were you even listening?
where you even little
I mean it. I'm getting mad.
I mean at getting mess อะไรของมันวะเนี่ยผมอ่านไม่ออกแต่
Ruby,
พระเอกสูงมาก
were you hitting me?
นะครับน่าจะสูง200เลยไหม เนี่ย
I didn't want to.
นางเอกตัวเล็กไปเลยนะครับ
I yelled and yelled to
อะไรเนี่ยฮะ confirm ไปเลย กด confirm ไป โอเคเราลุยต่อคืออะไรเนี่ย
I wonder if that man in black left any clues behind.
เราต้องลุย ไปทางไหนครับท่านผู้ ชม บอกผมตี ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเราต้องเดินไปทางไหน
Get going.
ตรงไหนอะตรงนี้เหรอนี่นี่นี่เจอแล้วโอ้โหกว่าจะเจอ คืออะไรเนี่ยตรงนี้ F ตัว F ครับ
This symbol.
อ๋อ
Whoa, is that a secret code? This is some hero meetup spot, isn't it?
This is some hero miss up spot
We're gonna see one for real!
where gonna see the man in black took the jade pendant maybe this has something
The man in black took the jade pendant Uncle Jiang gave me. Maybe this has something to do with Uncle Jiang.
to do with user
I should look inside.
เราอ่านไม่ออกนะครับเราก็พยายาม อ่าน นะครับ
What you looking for? I'll help.
What are looking for
<laughs> So much
คันคัน so much dust
dust. <gasps> Is that a
Is that a spam
spear? Hey, look! There's a spear! A real one!
ดูอะไรอ่ะ
Careful. Huh.
ระวัง careful แปลว่าระวังนะครับ
They even dug this up.
ที่ผมรู้นะครับ The event duck ปลาดุกหรือเปล่าวะ
That looks so cool!
อู้ได้อาวุธแล้วครับตอน นี้พระเอกของเราได้อาวุธ
It's sharp and heavy.
พร้อมที่จะไป สู้กับ
You could hurt yourself.
ฝ่ายตรงข้ามนะครับ
Oh, just let me hold it.
นางเอกชื่อ รูบี้นะครับนี่นางเอกหรือเปล่าน่ารักมากเลยนางเอก
Just once, please. Come on, or I won't talk to you anymore.
มีช่องทางการติดต่อไหมครับ ไปเราไปลุยกันดีกว่า
I'm telling Auntie Han, and you won't.
ไปไหนกันต่อ
Don't wander too far.
ยังเหลือตรงไหนอีกอะ ตรงนี้ใช่ไหม
I'll check inside and be right back.
ตัว F ครับผม โอเคกด F ไปแล้วนะครับเจอสักทีครับ หงตั้งนานเมื่อกี้ เช็ค table โอเค เช็คของ โอเค
There's a hidden drawer.
คืออะไรครับ
I hadn't noticed that before.
คืออะไร I has not
A letter to Uncle Jiang
notification a letter to uncle หมายถึง
from someone named Wei.
ลุงของเขา from someone ให้กับนายเหวินเนี่ยฮะ อ่านภาษาอังกฤษดู from เหวินโอเค เราต้องเอาไปให้เหวินใช่ไหม
Telling Uncle Jiang to find Tianying.
กด R ไปเลย R R รัวๆ
He mentioned the person who wrote this letter, or Tianying either.
เราต้องกอไปเลย 3.0 ไปเลย นี่คือการกอให้เหตุการณ์มันไวขึ้นนะครับ ตอนนี้เขากำลังพยายามอธิบายเหตุการณ์ต่างๆ ให้เราฟัง แต่เราก็ไม่รู้นะว่าเกมเขากำลังสื่อกำลังจับใจความเพราะเราอ่านอังกฤษไม่ออก ซึ่งถ้าอ่านออกผมว่าดีกว่านะครับ การเล่นจะง่ายขึ้นนะครับ ถ้าคุณอ่านภาษาอังกฤษออกนะ มาเรามาเก็บของก่อนอะไรก่อนดี เช็คก่อนครับ
Men in Black just took the jade pendant and didn't hurt me. He also left some kind of powerful mark. Could this be connected to Uncle Jiang? No use guessing. I better ask Aunt Han once I return. Aunt Han said she had important news to share at the first jar banquet.
โอเค ทีนี้ก็
Could it be about Uncle Jiang?
ต้องไปตรงนั้นนะครับ ตรงที่เขาเขียนว่า 20 เมตรนะครับ คือตรงไหน เนี่ย
Will Uncle Jiang come back for the first jar banquet?
เดี๋ยว F F
I'm not talking to you. I'm still mad.
โอเค I'm not talking to you โอ้ฮอนแล้วเหรอนางเอกฮอนแล้วฮอนทำไมเนี่ย ผมว่าประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมา EP 2 กันต่อดีกว่า ผมก็ต้องศึกษาการเล่นหน่อยนะครับ Let's go ดีกว่าไป โอเค
You went through all that trouble to sneak out, and we're going back already?
We when อะไรเนี่ย
Trick me so that you can find out.
มันยังงงกับเกมนิดนึงนะครับ รอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมศึกษาการเล่นแล้ว ค่อยไปลุยกันใน EP 2 ต่อดีกว่า
Really? All right, let's go now, right now.
โอเค
What's this big announcement Auntie Han is going to make?
โอเค เราเดินไป ตามนั้นเลย นะครับ ตาม map เลยนะครับ
No idea.
แต่ว่าเมาส์คลิกไม่ได้นะครับ
Maybe she'll grant me permission to learn martial arts in the Jianghu?
ตอน นี้ผมก็ยังงงอยู่ทำไมเหมือนกับเขาล็อกตอนเนี้ยครับเมาส์คลิกได้แล้ว อ๋อ ถ้าจะคลิกก็ต้องกดในจอก่อน เข้าใจแล้ว เพราะถ้าเราอยู่ดีเราเลื่อนอะไม่ได้ spacebar คือการข้ามไปทั้งหมด confirm spacebar คือ confirm jump โอเค คือ spacebar แล้วก็ shift อ๋อ shift คือโดด drop คือ Q คืออะไร อ๋อโจมตี
Sure you can, Hero and Ruby, but we need to head to the General Shrine today.
เราต้องกด spacebar shift แล้วก็ Q ต้องฝึกไว้นะครับ
Next time.
นี่คืออะไรเนี่ย
Tomorrow, at the first jar banquet.
อยากเจอศัตรูแล้วครับตอนนี้ โอ้โห ดูฮะกำลังมันมือ การเล่นเนี่ยฮะ ถ้าเราคลิกไปอย่างเดียวแบบนี้มันไม่ไปให้ เราต้องกดคลิกที่หน้าจอหนึ่งที แล้วก็ตามด้วยเนี่ยฮะ ซ้ายขวาเอานะครับ ตอนนี้เริ่มเป็นมวยแล้วนะครับ ตอนแรกผมเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ
Wow,
เรื่องราว ช่าง
the birds are so pretty.
ยาวเหลือเกินนะครับ
Can we take one of them home with us?
Not in a rush to get your storybook now, huh?
<laughs>
What was that?
โอ้โห มีศัตรูโจมตีเราทีเผลอครับท่านผู้ชม ยิงธนูใส่เรา อ๋อ มันซ้อมยิงเหรอ หรือว่ามันโจมตีเราเนี่ยฮะ มันน่าจะซ้อมยิงแล้วพลาดครับ ไปฮะ เราต้องรีบไป ไปหาเขาเขาคือใคร จะสู้กับพระเอกมา เฮ้ยตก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 โอ้โหเกือบตกครับ
The added bow ear doesn't increase draw length by much.
เจอแล้วครับพี่ชายของเราคุยกับเขาหน่อยฮะ
Accuracy is also increased firmness.
โอเคเรากอไป
Oh, you have. Actually, two birds with one arrow.
คือเกมแบบนี้มันมีเรื่องราวเยอะนะครับ เดี๋ยวเราเจอกัน EP 2นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกัน EP 2ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ